เอาล่ะครับผม สวัสดีครับทุกคนพบกันแล้วเกม My Hero Academy อ่า Strong Strongest Hero นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวละครนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครดังนี้นะผมที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น อ่าทางด้านอ่าบาคุโก คามินาริ มิโดริยะ อุรารากะ แล้วก็อ่าอาซุยนะครับผมไม่รู้อ่านอะไรนะ แต่ก่อนปกติเห็นเรียกซึยุซึยุนะครับผม แต่ชื่อข้างหลังเลยอ่านอาซุยนะครับผม แล้วก็อ่าคิชิมะนะที่เป็นตัวแท้งแบบแท้งกระจายนะ ซึ่งถ้าใครดูการ์ตูนมาก็จะรู้แหละว่าเขาเป็นสาย อ่าเป็นอัตลักษณ์การแข็งตัวนะเป็นเพิ่มเกราะสักอย่างนะผมก็ลืมละ ก็ทางด้านตัวละครฟรีที่เราจะได้มาแบบไม่ต้องสุ่มไม่ต้องอะไรคือจะเป็นทางด้านคามินาริมิโดริยะ แล้วก็ทางด้านอ่าคิชิมะนะฮะ ส่วนตัวอ่าอุรารากะนี่เราสามารถหาได้จากการเติมครั้งแรกนะสามสิบห้าบาทก็ได้แล้ว เราจะได้ของมานิดน้อยอีกสองสามวันนะครับผม ทางด้านอ่า อ่าอาซุยนะผมกับทางด้านอ่า บาคุโกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ต้องเปิดหานะฮะ ก็ทางด้านบาคุโกนี่ผมเปิดหาได้จากการที่ อ่าสุ่มตู้ที่มันเป็นตัวละครหลักๆยืนอยู่สองสามตัวนะที่จะมีอ่า ทางด้านตัวละครดักชาโดนะผมดูชื่อเขาละ ข้างหลังนี่ไม่ค่อยได้ดูนะผมแล้วก็เป็นตัวน้ำแข็งครึ่งไฟนะฮะตอนนั้นนะแล้วก็เป็นทางด้านบาคุโกยืนด้วยกัน ก็ทางด้านบาคุโกผมนี่อัพมาทางเลเวลห้าสิบนะครับผม อัพมาเลเวลห้าสิบแล้วอ่า skill ก็จะเป็น อ่าอัพเท่าที่มีอัพได้นะผมก็คือสุดเท่าที่สุดได้ครับผม skill หลักที่เขาใช้ก็จะเป็น skill E นะเอ้ย skill Q นะฮะ <coughs> ขออภัยครับผม skill Q นี่จะเป็นการยิงระเบิดจากมือประมาณสี่ฮิตนะฮะ สามถึงสี่ฮิตผมก็ลืมละ ก็ยิงได้ความแรงก็ไม่ไม่ไม่ได้แรงมากนะผมก็พอประมาณนะ แล้วก็เป็น skill W นะผมไอ W นะผม อ่าแล้วก็เป็นการทำระเบิดข้างๆนะเป็นการต่อยลงครับผม แล้วก็เป็น skill E เอ้ย skill E นะฮะตัวนี้จะทำการเป็นพายุทอร์นาโดนะตัวทาบาคุโกที่จะหมุนอัดศัตรูนะครับผมอ่าตอนนี้ที่ damage ได้โคตรดีโคตรดีนะครับผมบอกเลย ก็เวลาผมไปลง dungeon คนอื่นนะไอ้ลงตีบอสนะไอ้ตัวนี้เวลาหมุนทีนี่คือแรงมากนะฮะ โคตรแรงเลยโอเคครับผมแล้วก็มาดูที่ support card นะฮะ support card ก็ไม่ให้ทุกคนอ่านแล้วแต่ทุกคนจะใส่นะครับใครที่อยากอ่านเอฟเฟกต์ล้วนๆแบบอยากรู้ว่าที่ทำอะไรได้มั่งอ่าที่เรามีทำอะไรได้มั่งก็ อ่าอ่านได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านนะฮะก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะยังวุ่นวายอยู่ <laughs> ยังเล่นเล่นแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องการ์ดเท่าไหร่นะผมแต่การอ่านการ์ดก็ไม่ยากฮะมันจะมีเอฟเฟกต์บอกอย่างเงี้ยอยู่เห็นไหม เนี่ย Heavy Strike นะผมเนี่ยอ่า ทำ damage ยี่สองห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูนะครับผมอ่าเห็นไหม พวกนี้เนี่ยตอนนี้ได้เป็น skill ไหมเนี่ยอ่ะพวกนี้ก็ใช่ครับผมเนี่ย เนี่ยทำ damage ให้ฮิไอศัตรูไปสองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยการ์ดแรกนะการ์ด activate เนี่ยเนี่ยพวก passive ก็จะมีนะฮะ อันยาวๆหน่อยโอ้โหยาวจังเลย เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็เพิ่มเพิ่มอ่า damage ตัวละครอ่าเพิ่ม normal attack นะครับผม อ่าเพิ่มพลังในการโจมตีปกติ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับตัวทางด้านอ่าเขาชื่ออะไรผมก็ลืมละ โชจินะครับผม อ่าแล้วก็โอ้นี่ยาวนะขี้เกียจอ่านนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วเราสามารถดูได้ง่ายครับผมส่วนมากจะเป็นการบวก attack นะฮะ attack บ้าง crit rate บ้าง crit damage บ้างก็แล้วแต่ครับผมก็จะมีการให้เลือกมากมาย ก็ทางด้านการ์ดตัวนี้ที่เป็นทางด้านอ่า Ectoplasm นะผมผมอ่าน Ectoplasm หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆนะฮะก็จะทำได้จากหาได้จากการเล่นกิจกรรมจนผ่านนะทางด้านออนไลน์นะฮะส่วนการ์ดนี่คือการสุ่มนะผมคุโรอ่าคุโรกิรินะครับผมก็ได้จากการสุ่มการ์ดทั่วไปนะฮะก็ได้มาจริงๆผมได้อ่าเจ๊เขาอีกคนหนึ่งมาเลยนะเป็นอ่าตัวละคร หลักๆของเนื้อเรื่องแหละที่เป็นอ่าคน craft ของได้ผมลืมชื่อแล้ว แต่ไปมันใช้ไม่ได้นะฮะไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วทุกวันนี้ โอเคครับผมทางด้าน talent นี่คืออ่าไม่ต้องให้สนใจมากนะคือ talent เนี่ยจะเน้นไปทางทำ damage ทั้งหมดนะฮะก็ skill นี้ถ้าใครเลือกมาที่ skill นี้ก็คือเป็นการ อ่าที่จะเป็น skill ที่ยิง เอามือยิงระเบิดไปประมาณ สี่ถึงห้า ฮิตที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็อัพมาจะเป็นการเพิ่มอ่า damage การระเบิดอ่าเพิ่ม ความแรงกระสุนอ่าเพิ่ม crit damage อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็เพิ่ม damage decrease อ่า decrease decrease เผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะก็ไม่เป็นไรฮะทุกอย่างคือการเพิ่ม damage skill มาเลย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการเพิ่มอ่าเหมือนเป็นการเพิ่ม อ่า damage เพิ่มอีกส่วนหนึ่งได้เป็นตัวที่โกงที่สุดนะฮะก็ทางด้านผมไม่ได้อ่านแบบจริงๆจังนะว่ามันคืออะไรเพราะผมไม่ได้อ่านเก่งนะต้องมีการแปลบ้างเล็กน้อย skill นี้เป็นการเพิ่ม skill อ่า skill ที่ตามมาเขากูจะมันจะต่อยต่อหน้ามั้งฮะเป็นการต่อยระเบิดนะฮะข้างหน้า ก็ skill นี้ก็เป็น skill ที่รุนแรงนะผมแต่ก็ผมคิดว่ายังไม่ใช่ที่สุดนะฮะ มาต่อกันที่ skill สุดท้ายครับผมนะ skill ข้างล่างผมรู้สึกว่าจะเป็น skill อ่าทางด้านการหมุนนะครับผม burning อะไรพวกนี้ได้เป็น skill นี้นะผมอ่าเป็นการเพิ่ม พลังไฟนะครับเพิ่ม อ่าพวกเกี่ยวกับ skill ที่มันเป็น skill เนี้ยอ่าเนี่ยได้เป็น skill นี้นะฮะเนี่ย เนี่ย เพิ่มความแรงเข้าไปนะฮะ เห็นไหม เพราะผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ <coughs> จริงๆก็จะเพิ่มในหลายๆส่วนนะผมอัพทางนี้ได้ทางนู้นนะครับผมก็จะมี skill ที่เขาใช้นะฮะก็คือเนี่ย เห็นไหมเนี่ยที่เป็นเพิ่ม skill เรียก skill มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันใช้พลังไฟออกข้างหลังนะเป็นเหมือนแบบ อ่าซึนะในรีบอร์นอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม skill ข้างล่างนี่นะเห็นไหม เนี่ย ครับผมก็ชื่อข้างบนก็จะบอกนะครับว่ามันเป็นการเพิ่มอะไรนะฮะ โอเคแล้วก็ผ่านตัวแรกไปนะตัวแรกก็ คือเราเน้นชอบทางไหนก็อัพไปครับผมส่วนนี้จะเป็นเหมือนอ่าทีม assist นะผมเป็นการช่วยเหลือจาก combo ต่างๆนะฮะซึ่งผมก็เลือกไว้เป็น combo กับคามินารีนะครับผม ก็ได้ damage ที่ค่อนข้างสูงนะสามร้อยเจ็ดสิบแปดหรือจะคอมอยาก combo น่ารักกับอ่าอาซุยก็ได้ครับผม จริงๆเลือกซูยุก็ได้นะมันเห็นในเรื่องชอบเลือกซูยุซะมากกว่า โอเคก็ผ่านไปกับตัวแรกนะฮะก็ต่อไปก็เป็นตัวที่ผมอ่าคิดว่าทุกคนน่าจะมีแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกคนนะ เป็นตัวที่มาตั้งแต่ต้นเกมแล้วแล้วก็สามารถหาได้ง่ายๆนะฮะก็จะเป็นตัวทางด้านอ่า Denki Kaminari ครับผมก็ damage สูงนะฮะ เดี๋ยวให้ดู damage ของบาคุโกนะฮะก็อยู่ประมาณ อ่าเก้าร้อยหกสิบนะครับผม ทางด้านคามินาริปาไปพันหนึ่งนะฮะทั้งที่ไม่ได้ใส่การ์ดห้าดาว แบบฟูๆเหมือนทางด้าน อ่าของไอ้บาคุโกนะครับผมก็อัพที่เลเวลห้าสิบนะฮะ skill ก็เหมือนเดิมฮะอัพเท่าที่อัพได้ครับผมก็คือสุดแล้ว ฮะสุดหมดแล้วครับผมเท่าที่เลเวลถึงนะฮะ support card ก็ใส่เป็นแบบนี้ครับผมอ่ะไม่มีไอ้ active นะครับผม active นี่ใส่ให้มิโดริยะอยู่นะฮะก็จะเป็นพวกเนี่ย พวกนี้ก็ใส่ใส่ไปนะฮะก็มีอะไรก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวไปคิดเยอะครับผมนี่เป็นการอ่าอัพ skill นะฮะก็จะเป็นอ่าผมจะเน้นไปทาง <coughs> เป็นการอ่า Shock Ray นะผมเมื่ออ่าเป็นการเพิ่ม damage นะผมเน้นไปทางที่มันสร้างสถานะซะมากกว่านะครับผมอ่า Lightning Chain พวกนี้นะเพิ่มความ damage เนี่ยพวกนี้ นะเพิ่มเป้าเพิ่มอะไรนะฮะก็อัพมาถึงประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัวละครที่กวนนะเป็นการเวลามันยิงแล้วมันช็อตบ่อยนะฮะคามินาริก็เล่นได้หลายสายครับผมแต่ละสายก็จะเป็นการเพิ่ม อ่า Lightning Bolt Overload นะครับผมอ่ามันคือ skill ไหน Lightning Bolt เนี่ยก็เป็นการเพิ่ม skill นี้นะฮะซึ่งจะผมก็จำ skill ของเจ้าตัวไม่ได้แล้วผมมันดูยากนะไม่ใช่อะไร มันเป็นสายฟ้าส่วนใหญ่ครับผมท่ามันไม่ค่อยชัดเจนนะก็ผมก็อัพตามที่ผมคิดว่าอ่ะอัพแล้วมันน่าจะโหดที่สุดนะฮะ ก็พยายามจะมาทางนี้นะครับผมอ่าเพื่อเพิ่มอ่า Lightning Bolt ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ารู้สึกว่า skill Q เนี่ย มันจะใช้บ่อยนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นการอัพแล้วก็คุ้มที่สุดเลย ส่วน assist ที่ผมให้ทำ combo กับบาคุโกนะครับผมก็อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบนะ combo โคตรแรงนะครับผมหรือจะทำกับอุรารากะก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกันหมดความแรงครับผม โอเคเราก็จะมา เราเลือกไว้สองอันนะเป็น skill Q กับ W นะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะมาที่อ่ามิโดริยะนะผมก็เหมือนเดิม
緑谷
อ่าก็มิโดริยะที่จะเป็นตัวละครที่เราได้มาฟรีๆนะครับผม
これからよろしくね。
เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่หาง่ายแล้วก็มันก็เหมือนจะขึ้นขึ้นห้าดาวไอ้ขึ้นเป็นตัว S ได้ง่ายอยู่นะผมผมก็ขาดอยู่นิดหน่อยนะ นิดหน่อยหรือเปล่าก็ประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้มันเขียนว่าสี่ใบนะขาดอีกสี่ใบเนาะ อัปเดตดับ S ได้ละก็เรามาเริ่มที่การดูเลยก็คือเลเวลห้าสิบนะฮะ
緑谷これからよろしくね。
skill ก็จะอยู่แบบสูงสุดที่จะอัพได้นะตอนนี้ เมื่อถึงระดับ S ก็จะเพิ่มอ่า skill เพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านนะ อ่านในอ๋อ Airborne Damage Airborne skill ใหม่แน่เลยเนี่ย Airborne คือท่าไหน Smash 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 Airborne ไม่ไม่มีแล้วผมโอเคช่างมันครับผมก็เราอัพไปตามที่เราอัพได้นะ ทางด้านอ่าตัวของ Support Card ก็ใส่ประมาณนี้ครับผมก็จะมี Active อีกใบหนึ่งมานะอ่า ก็ใส่เข้าไปก็ดีที่สุดที่จะหาได้นะครับผม ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่เข้าไปชนกับพร้อมกับ อ่าบาคุโกนะเพราะผมเป็นเอาคามิลิเป็นตัวแรงนะครับผมเอาไปไว้คอย support อยู่ข้างหลัง talent ก็อ่าเน้นมาทางนี้นะครับผมอ่าเน้นมาทาง อ่าท่าท่าเตะนะฮะนี่ก็เป็นทางเป็นท่าเตะอ่าเพิ่มตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเมื่อเพิ่มเมื่อกดนี้จะเพิ่ม def นะครับผมเป็นการเพิ่มเกราะป้องกันนะก็คือผมตั้งการให้ตัวเขาเป็นตัวแทงด้วยนะฮะ ก็เลยอัพมาทางนี้ครับผมไหนๆก็มาจะสุดทางแล้วก็เลยอัพเป็นสุดไปนี่เลยครับผม ก็เป็น one for all ครับผมเพิ่มอ่า เอ ที เค แล้วผม เอ ที เค ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสามวิหลังจากที่ชกนะฮะ ก็ช่วงนั้นก็จะชกถี่นะฮะก็จะเป็นการเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม อ่าแล้วก็ทางด้าน skill นี้เป็น skill อ่าที่ผมอัพมานะก็จะเป็น skill ที่ใช้กับอ่าเป็นการ smash นะครับผมเป็นอ่า destroy นะครับผม smash เป็น skill หมัดที่เป็น skill ulti นะฮะ ก็ผมไม่รู้ผมผมรู้ว่าถ้าเกิดเพิ่ม smash ตอนทำให้แรงๆเนี่ยเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออน่าจะโอเคน่าจะแรงขึ้นเยอะนะฮะ ซึ่งมันจะมีอ่า combo ต่างๆมาเพิ่มอยู่ครับผม เราก็สามารถเลือกไปสายล่างนะครับผมนี่สายไอตัวดิดนิ้วเนี่ย damage คูณสองนะครับผมเป็นยิงสองชาร์จนะฮะก็กลายเป็นการคูณสอง ก็คือเราจะยิงจากปกติเราดิดนิ้วทีเดียวนะเราจะกลายเป็นยิงดิดนิ้วสองทีเปรี้ยงๆนะครับผมก็จะแรงขึ้นเยอะเลยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยตอบโจทย์นะผมเล่นสายเข้าไปคุกวงในดีกว่า เนี่ยพวกนี้นะฮะเนี่ยเห็นสายกระสุนชัดเจนนะฮะรูปร่างก็ค่อยๆบอกเป็นชุดช็อตนะครับผม อ่าทางนี้พวกนี้ก็เพิ่มเนี่ยข้างล่างนี้ extra damage นะครับผม ไปเพิ่ม damage พิเศษนะฮะ หลังจากที่ต่อยเข้าไป ก็แรงนะฮะเป็นตัวละครที่โหดตัวหนึ่งเลยที่เป็นตัวต้นเกมนะเป็น combo ที่ค่อนข้างเร็วนะฮะ
緑谷出久です。
แล้วก็ถ้าเกิดได้ต่อยใครคนไหนแล้วแบบได้ combo รัวๆนะคนนั้นแทบจะไม่ค่อยได้ขยับนะฮะถ้าเกิดปิดได้ใน
これからよろしくね。
combo ช่วง one for all นี่คือโหดเลย สำหรับมิโดริยะนะครับผมโอเคเรามาถึงต
うららかお茶子です。
ัวอุรารากานะฮะอุรารากานี่ได้มาจากการเติมอ่าเติม
よろしくお願いします。
เติมครั้งแรกนะสามสิบห้าบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยผมต้องเติมถูกๆไป ก็เติมแค่ก็พอนะครับผมก็ ผมก็เล่นมาจนถึงเลเวลห้าสิบนะเป็นตัวหลักที่ผมคิดว่าเวลาลง co-op เนี่ยเป็นตัวทำ damage ที่ดี อ่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดมันอยู่ระดับ S นะผมจะใช้แทนคามินารีนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าอุรารากาน่าจะเก่งกว่าคามินารีนะฮะ damage ที่ เอ โอ อี ชัดๆเลยครับผมคือตอนอ่าน้องบินฮะน้องบินน้องจะโยนหินโยน อ่าพวกแบบ เศษซากต่างๆลงมานะทำให้ทำ damage เป็นวงกว้างเงี้ยเอ่อทำ damage ได้ค่อนข้างไวเวลาลง co-op กับเพื่อนงี้นะคือทำ damage ได้สูงแบบตามๆอยู่ก็ทำมาแซงได้ครับผมอันนี้ผมเห็นบ่อยละแต่ยังไม่ถึงระดับ S นะฮะต้องรอแบบปลดๆไปเรื่อยๆก่อนจะถึง S เมื่อไหร่เอามาใช้แทนคามินารีแน่นอน รู้สึกว่าถูกโฉลกซะมากกว่านะฮะแล้วก็แรงอวยมหาศาลด้วยอีกทางหนึ่ง ก็โอเคผมเล่นมาถึงเลเวลห้าสิบนะครับผมก็ทางด้าน skill นี่ก็อัพเท่าที่อัพได้เหมือนเดิม เป็นตัวละครที่โหดมากเลยแล้วก็ support card นี่ก็มีแค่นี้ครับผมก็เท่าที่มีนะฮะส่วน Activate นี่ก็ไม่มีครับผมไอ้ Active นี่ไม่มีนะเพราะว่า Active นี่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะผมก็ใช้ดวงสุ่มเอาพอ อ่าพอประมาณนะก็ไม่ได้ออกง่ายนะผมทางนี้ก็อัพมาเป็นอ่าสายสายนี้นะครับผมก็อ่าเป็นการเพิ่มอ่า อูราวิตี้นะครับผม rush นะครับผมเป็นการอ่าเป็นเพื่อการเพิ่มนะผมลืมชื่อละ นี่ครับเป็นการเพิ่ม skill ผลัก เหมือนไม่ใช่ผลักนะเป็นน้องเหมือนจะกางแขนหมุน หมุนหมุนหมุนอยู่ตรงกลางนะฮะ ทำ damage ก็เป็นเลือดตรงส่วนนี้นะฮะ แล้วทางนี้ก็เป็นอ่า Winning Spike ไอ Spirit นะครับผม Winning Spirit เป็น skill ไหน Winning Spirit น่าจะเป็นอ่า skill นี้ป่ะ ผมก็จำชื่อน้อง skill น้องไม่ได้ผม Winning Spirit อ่าไม่มีในนี่นะฮะ Winning Spirit เหรอ ถ้าอุลากาที่ผมไม่ค่อยได้อ่าน skill เท่าไหร่นะเพราะเหมือนผมถอดออกไปเป็นตัวสำรองไปละ ก็จะเป็นตัวที่ S เมื่อไหร่ก็มาใช้นะผม แล้วก็เพิ่มมาทางอ่า damage ทางนี้นะผมเป็นเหมือนเดิมนะฮะอุราลาลัสนะผม ซึ่งผมมองว่าทุกสายมันจะเป็นการเปลี่ยน มันจะเป็นโซนนี้ไปหมดเลยนะฮะ เพราะว่าตอนเมื่อตัวละครเราใช้ skill พวกนี้นะ skill พิเศษคือ Zero Gravity เนี่ย skill ใหม่มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นการโยนหินโยน อุกกาบาตลงมานะ อาจจะเป็นการเพิ่มทางนั้นฮะเนี่ย Meteor นะครับผม อ่า Meteor Storm นะครับผมพวกนี้ก็แรงนะฮะเป็นการโยนหินลงมาเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็น damage ทางนี้ครับผมเนี่ย เห็นไหม โอรากะเนี่ย single more marker floating นะครับผมในพื้นที่พวกนี้เพิ่มทุกสิบวิอาจจะเป็นการโยนหินนะ หินจะตกลงมาทุกสิบวินะครับผม อะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็เราสามารถเลือกสายไปสายนี้ได้นะครับผมสายนี้ก็ถือว่าโกงนะฮะสายนี้นี่คือ อ่า energy นี่น้องน้องจะเพิ่มขึ้นมากนะครับผมสำหรับอ่าโอรากะก็คือการที่ทำให้น้องบินบินได้บ่อยขึ้น คือน้องบินเมื่อไหร่คือโกงครับผมตัวนี้ เมื่อที่บินคือโกงเลยเนี่ย skill นี้ก็คืออ่า ไอ Meteor เอ็กซ์ พี Ending Fling อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจของเขานะแปลว่าอะไรนะ อ่าเดี๋ยวผมต้องอ่านแป๊บหนึ่งนะครับ เป็น Footing Meteor นะครับผม มันไม่ใช่ skill ที่ เพิ่มแน่นอนครับผม แต่เหมือนจะเป็น skill อ่า อ๋อ ไม่จะเป็น ถ้าเป็น skill นี้น่าจะเป็นการบินฮะ อ่า floating นะครับผมได้เป็น skill บินฮะ อาจจะเพิ่มความเสียหายในการบินอย่างเงี้ย เพิ่มกับ skill นะฮะ อ่าอันนี้ต้องไปอ่านเพิ่มเติมนะผม อันนี้เป็น ผมก็ไปแนะนำการอัพที่ผมใช้นะฮะ ก็เป็นอะไรที่โหดมากนะผม อ่า skill นี้ก็เป็น skill อ่า มาทางโซนด้านของ skill Meteor ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็จะจะดูง่ายๆนะผมก็จะเป็น Meteor Storm นะผมก็จะเป็นอุรากะเนี่ย สามารถอ่า ทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยด้วยการโยนหินลงมาครับผมเพิ่มความเสียหายขึ้นอีกร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือแรงแรงมากครับผม อ่าส่วนต่างๆนี่เป็นการเพิ่มอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม อ่าความเร็วในการบินครับผมเอ้ยพูดผิด อันนี้เพิ่มอัตรา cri กับ cri damage นะฮะส่วนในตัวนี้จะเป็นการเพิ่มอ่าพวก skill Zero Gravity นะครับผมก็คือ Zero Gravity นี่คืออะไร Zero Gravity คือ ulti นะครับผมอ่าได้เป็นการเพิ่มอีกสิบวินะครับผม เพิ่ม เอ ที เค อ๋อไม่ใช่เป็นการเพิ่ม เอ ที เค อีกสิบวินะฮะนึกว่าเพิ่มเป็นการบินนะโอ้โกงมากนะเพิ่มสิบวินี่คือบินไม่ลงนะครับผมแล้วก็ Zero Gravity อีกแล้วครับผมก็จะเป็นการเพิ่มมา เอ ที เค อีกแล้วอันนี้โห damage ล้วนๆนะฮะสำหรับทางด้านอุรากะนะครับผมก็ประมาณนี้นะคร่าวๆ อ่าส่วนทางด้านซิโยนี่ก็
つゆちゃんと呼んで。
ไม่ต้องดูก็ได้นะผมเพราะว่าผมแทบไม่รับอะไรนะก็เอามาอัพไว้เฉยๆตอนแรกนะ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวเปิดกาชาสักรอบหนึ่งนะครับผมอ่าในตู้ที่ผมได้มานะ เนี่ย ได้โทโรโรกิก็ดีนะ โอเคกดไปเลยสิบ time ครับผม อ่า ก็เป็น ใช้คำน่ารักนะครับผม นี่เลยเราต้องเรียกฮีโร่ต้องพิมพ์คำว่าฮีโร่ครับผม นี่ นี่เลย เอาไปไหนก็โอครับผมฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ป้าย คามิลีอีกแล้ว <laughs> ก็จะไม่จะเป็นอย่างนี้นะครับการสุ่มกาชามันก็ไม่ได้เลิศหรูนะผมก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตัวละครที่จะได้ไปตลอดไปนะฮะก็ได้เศษมันก็ดี อ่าจริงๆแล้วผมจะได้ จะได้ไอ้มิโรยะอีกสักสองใบนะผมน่าจะครบในการทำเป็นระดับ S นะฮะ โอเคครับผมอ่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมอ่าแล้วต้องขออภัยสำหรับข้อมูลที่ไม่ครบด้วยนะฮะเพราะว่า อ่าผมก็แปลมาแล้วก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะฮะ ก็จะเป็น skill มันก็เป็นการเอื้อกันในนั้นนะฮะก็สามารถอัพได้เป็นสายเป็นสายไปนะก็เหมือนแบบถ่ายสายจะเป็นการ buff skill หนึ่งเป็นเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างที่พูดมานะครับมันก็เป็น skill นี้พับเป็นตัว Q ตัว W ตัว E ครับผมมันก็จะค่อนข้างชัดเจนนะฮะสาย Q W เงี้ยแล้วก็ชอบ skill ไหนส่วนตัวผมรู้สึกว่าอ่าตัว Q นี่มันจะค่อนข้างออกบ่อยซะมากกว่านะครับผม อ่าตัว Q มันจะมาบ่อยนะมันรู้สึกแบบอัพไปแล้วมันเห็นผลนะผมใช้บ่อยใช้บ่อย อ่าจะไม่รู้ตัวอื่นเป็นยังไงนะแต่ตัวบาคุโกะตัว Q มันใช้บ่อยนะมันใช้ตัว Q มันแทบไม่ใช้ skill เตะนะครับผม พอมันใช้เสร็จแล้ว skill Q ก็มาอีก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ